สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่นครพนมค่ะ อุ๊ยคนเยอะมากเลย สวยมาก บ้าเบก อากาศยามเช้านครพนม มาแล้วเร็ว ปั่นข้าวจี่ ปั้นข้าวกี่ ที่ใส่ล่ะพ่อกับแม่เธอ ฟังเล่าวทาแขก
ราชานาคผู้เคร่งครัดในศาสนา ทรงปกปักพุทธศาสนามายาวนาน ตามตำนานแห่งนาคปรก มุจลิน ทรง
นครพนมจ้า พญานาคค่ะ ท่าแขก ท่าแขก ฟังทางบุญ ท่าแขกคุณ สวัสดีค่ะทุกคน ท่าแขกเมืองลาว สวยงามขนาดเลย
มาเที่ยวมาเที่ยวเมืองลาวทุกคน อันนี้มาเที่ยวเมืองลาวอะค่ะ
ค่ะ มาเที่ยวเมืองลาวค่ะ เออบ่แม่นมาเที่ยวเมืองนครพนมโอ้ยเว้าไปทั่ว
นครพนมบ่ผิด
<laughs> นครพนมจ้านครพนม มาไหว้พญานาคค่ะ ขอพร
เว้าไปจ้ะ
ไปย่างทางพุ่นบ่พุ่น ย่างไปทางพุ่นจังงาม ทางนี้ทางนี้มันสิเป็นอั่นพวกไอ้โรงแรม
ทางคุณ
ไปทางนี้มันจังอั่นอั่น
ไอ้ทางคุณก็จะมีภูเขาทางฝั่งลาว
อืม
ภูเขาภูเขาสวยงามจ้าก็ว่าตัว
<laughs>
แล้วบอกว่าเป็นเนาะ แล้วบอกแล้วบอกว่าเป็น
เอามาบอกให้แน่มา
ไปเอาไปเอา
<coughs> มาบอกให้แน่เร็วๆเอาเอาโซ่หนาดูเอา เอาคนสวย
ทางนี้เป็นฝั่งลาวนะจ้าทางคุณทางคุณเป็นฝั่งลาวมีภูเขาสวยงามจ้ามาเที่ยวไอ้นครพนมจ้า
เออ
มองได้ล่ะ
ม่วนบ่มาเที่ยวมาจากมือ
มี มีเรือมีเรือ มีเรือสำราญแล้วมีน้ำสวยงามจ้า
อืม มีเรือสำราญ
อ๋อก็บอกจังสี่ตัวเนาะ
สามารถล่องเรือได้
มื้อแลงมีวงดนตรีด้วยบ่เนี่ย
มื้อแลงมีวงดนตรีคณะใด
จักแล้ว นี่
ตอนแรกก็มีตลาดนัดจ้าตลาดนัด มีของหลายอย่างมีของกินหลายอย่างจ้าตัว
<laughs> มีแต่แนวแซ่บๆแม่นบ่
แต่แนวแซ่บๆมาเที่ยวได้จ้าตัวเนาะมาไหว้
กินจนจุก
พญานาค
<laughs> เออมาไหว้พญานาคขอพร
ขอพร
อืม ไปขึ้นไปแสดง
นักเต้นมีนักเต้นพร้อมจ้า
เอา
มีนักเต้นพร้อมจ้า
โชว์มันก็ดูเอาโชว์เบิ่ง
เต้นเต้นเลยแล้วเปิดเพลงใส่มัน
เดี๋ยวนักเต้นจะขึ้นไปเต้นให้เบิ่ง เต้นเต้นนั่นละ
นั่นนั่นเอา <laughs>
เออ
สวัสดีค่ะดู
นักเต้นก็บ่เต้นน่ะมื้อนี้
<laughs>
นักเต้นไม่บ่เต้น บ่มีเพลงเต้นในดอก
เอาพอก็ลูกขึ้นไปเต้นแข่งกันดูเอา
เต้นลองเบิ่งอะเต้นบ่เต้นบ่มีเพลงเต้นในดอก
อืม <laughs> ไปย่างไปพุ่น ส้มวิวไปพุ่นงาม
คุณนั่นเด้ทางไหนล่ะ
โอ้ยย่างไปทางเก่าเลย
เขาย่างทางเก่าแล้วเขา
พระอยู่เหรอ
เขาไหว้พระอยู่
ไปฮะ
<laughs> ฮะ
จะทำพญานาค
ทำพญานาคอยากไปอยู่แล้ว แต่พ่อกับแม่เธอย่างบ่ฮอด
ฮอด
ก็สั่นบอกพ่อนั่นมิ้นขับรถไปพุ่นไปถ่ายอยู่พุ่นเลย
มันจากทาง
เอากะขี่ไปนี่แล้วนี่
ก็ตรงมาตั้ง
อันนี้เขาที่จะออกเขานี่มันนี่ตัวนี้
เต้
ไปโหลดยางไปเลยเรื่อยๆ
ยางไปเลย
ไป มุ่งก็ทอดดอก
นครพนมเป็นเมืองที่สวยงาม
อยากขี่เรือสำราญอ่ะ
อากาศก็ดีริมแม่น้ำโขง
มีเรือสำราญนำเลย
มีเรือ ขี่รอบเป็นชั่วโมง สองชั่วโมงก็ได้ เบิ่งฝั่งลาวท่าแขกงามงามยังเป็นธรรมชาติต้นไม้เขียว
จะเต้นให้เบิ่ง
งามคัก
มีแนวกวนบ่ บ่กวนมันคืออยากมาหยอมบ่กวนนอนหลับ
ไว้โกนพวด โกน
ไปลงเรือปะมิน
ฮะ
ไปลงเรือปะ
เย่ ไปเรือ ไปลงเรือ
สวัสดีเด้อค่ะผู้ใดเข้ามาชมขอบคุณหลายๆเด้อ พายางเลาะเมืองนครพนม
ห้าสิบบาท สิห้า
ส้มส้มวิวนครพนมจ้า
ขี่เรือกันเถอะทุกคน
เห็นบ่ ค่าเรือแค่ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทเท่านั้น
เปิดเปิดจากเมืองอ่ะ
หื
เปิด
ฝั่งลาวอันนั้นเขาเอิ้นท่าแขกนั่น
เจ็ดนาฬิกา
ฝรั่ง
อากาศยามเช้าดี
เออ ท่าแขกนี่เป็นฝั่งลาวแต่ว่าแขกนี่หมายถึง นักท่องเที่ยวแขกบ้านแขกเมือง
แขกผู้มาเยือน
แขกผู้มาเยือน เป็นภาษาลาว
พาลงไปเลย ไปขี่เรือกันเถอะ
ห้องน้ำก็มี มีห้องน้ำข้างล่าง
ขี่เรือกันเถอะ ขี่เรือกันเถอะทุกคน
ของน้ำ เห็นบอกของน้ำเขาบอกคุณ
ขี่เรือกันเถอะ
เห็นบอกหูนั่นของน้ำเขาบอกคุณ
<laughs>
เราขี่เรือกันเถอะ
ลงฝั่งไหนลงฝั่งนี้เหรอ
ไง แล้ว อ๋อทำไมเขาก็โดดไม่จับทาง
<coughs> งามบ่จ้างามบ่ อุ้ยเสียงพระเทศอยู่ฝั่งลาว อ้อมอ้อม ท่าแขก เดี๋ยวสักมือหนึ่งจะไป ฟังทางพุ่นอยู่ สักมือหนึ่งจะไปฟังลาว
ตอนไหน
ไปฟังทางพุ่น
เขามา
ไปท่าแขก
ไปจังไหนที่เรือมัน
ไปขี่เรือไปตัว ขี่รถไปก็ได้เด้ล่ะ
นี่มันมาจากน้ำทะเลเลย
ฮะ
มาจากน้ำทะเล
แม่น้ำโขงมาจากประเทศจีน
แม่น้ำเอียง
เจ้าพระยา
แม่น้ำเอียงเนาะจากที่กินแม่น้ำเอียงเกาะแม่น้ำ
แม่น้ำเจียงติ
เออ อะไรทั้งไหนวะ
อยากไปอ่ะ
อะไรไปทั้งนี้
ประเทศประเทศลาวมันออกไปด้วยภูเขาเหรอ
พูนออกมันพูนสุดตาเลย พูดไปแม่มีแต่ภูเขาหมด งามประเทศไทยคือมีภูเขาเขา
มีแต่
มีอยู่ ประเทศไทยมีอยู่
มันมันมันบ่เป็นแบบนี้
เรือข้ามฟากติบ่แม่นเรือข้ามฟากเรือท่องเที่ยว เรือล่องล่องเรือ
อยากไปอ่ะ
แม่โขง <coughs>
ไปหลังบอกกับใครมันลงไหนเลย
หือ ไส
เรือลำนั้นต้องลงยางก็เลยเขาสั่นเลย
กันไว้คือกันเบิดล่ะ เขาปิดประตูไว้เบิดแล้ว
เขาเปิดจังงบ่
เบิ่ง
เจ็ดนาฬิกา
โซนหน้าทีมงานแหน่จ้า ทีมงานมานำกันเนี่ย ฮัลโหลแหน่ชื่อว่าจั่งใดแหน่ชื่อว่าจั่งใดแหน่เอ้ารายงานตัวดู
ฮัลโหล ฮัลโหลชื่อมินค่ะ
มินนี่
ไปไปใส่
อันนี้เด้ชื่อว่าจั่งใดซั้นนี่ ชื่อว่าจั่งใด
ไอ้นี่ชื่อว่า
หึ
แมวซิตี้
เมียว
แมว
แมว
แมวซิตี้
อันนี้หมี
หมีซิตี้ อันนี้นอสอจ้า
<laughs> อันนี้ อันนี้ก็ปาโก้
น้องสาวก็นั่งสวยตัว
อันนี้ชื่อปาโก้
เดี๋ยวลงไปโหลด
อาด อาดมักน้องให้มันบ่ยางดีๆ ใส่กหูอยู่กับบาดนี่มันยางคือบ้านคือเมืองไปเป๊กเป๊ก
อย่าหายกัน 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 ไลฟ์สดอยู่อย่าหายกัน เว้าม่วนม่วนเว้าม่วนม่วน
มึงนุ่งดีๆเลยเป็นเสีย
หยอกแต่กันล่ะพ่อกับลูก <laughs> พ่อกับลูกหยอกกันดีดี <coughs> เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดอั่น อันนี้เอาหินใส่ หม้องนี้ก็มีคนอยู่ติข้างล่างนี่แหม โอ้ข้างนี้มันเป็นห้องเก็บของเขาเจ้าตั่วนี่ เป็นห้องเก็บของ หม้องขายของแต่สมัยแต่กี้เนาะเดี๋ยวนี้มันร้างเนาะ เลยบ่มีคนมาอยู่
คืออะไร
หือ
คือหยัง
อันนี้เขาเฮ็ดอั่นเป็นศิลปะ ศิลปะให้มันสวยงาม บัดนี้เขาก็ติดป้ายโฆษณาละมั้ง หรือจั่งใดก็บ่รู้คือกัน ยายก็บ่รู้ เขาก็เฮ็ดไว้ให้มันสวยงามไปซื่อซื่อล่ะ แต่ตอนนี้มันร้างแล้ว โควิดมาตีมันเลยร้าง อันนี้มันยอดอิหยังน้อนี่ ฮะ ยอดอิหยังวะนี่ คืองามเป็นตาลวกแซ่บแท้
บอกเลยว่าโรงเรียนหนองบัวนี่ ผอ.ปลูกต้นไม้ด่างบักหลาย
ติ งาม นครพนมอากาศดีหลาย มาหลายเที่ยแล้วก็งามคือเก่า ไปทะเลมันก็ไกล มานครพนมนี่มันจั่งใกล้แล้วก็งาม ฟีลบ่แตกต่างกับทะเลเลย ดอกอิหยังน้อนี่ สร้อยทองติรึจั่งใดนี่ หึ อยากไปท่าแขกเดะ โอกาสหน้าจั่งไป เที่ยวนี้บ่มีเวลาแล้ว
ว่ากันอยู่หันล่ะเลาะๆนั่น
เขาหาเราบ่เห็นนั่นแหล้ว ส่งข้อความหาติล่ะ
ไปตลาดโทรศัพท์ไปกับแม่อยู่
หมี
ไหลไปไปแม่ไหลไปไหวอยู่
ประกาศมันลงได้
หึ
มันมีตลาดดิ
มันลงได้
กูเห็นตลาดเหรอ
ลงได้ติลงไปติล่ะ
ตลาดมันยางไป
ตลาดไปทางพุ่น
อ่ะ
ตลาด ตลาดยามมื้อแลง
ที่หนองบัวมากับอามี่คืออันนี้ไม่ยังอยู่เลย
หึ
มันมากับอามี่
เคยมาแล้วติแม่นบ่
เคยมา
มาทางนี้ติ
นั่นอะไร
มา มาไหว้พระธาตุพนมนี่บ่
ไม่ได้ไหวไปตลาดเลย
ไปตลาดเลย พู้นเสียงพระเทศน์เห็นบ่ ได้ยินบ่ อยากไปฝั่งพู้นเนาะโบสถ์ งามเนาะ อยากไปเที่ยวภูเขาแหม
ที่เราเป็นประเทศที่มีภูเขาหลายที่สุดไง
หึ
เดลาว
หลายแหล้ว ภูเขาหลายคือภาคใต้บ้านเราล่ะ บ้านเราภาคใต้ก็ภูเขาหลาย ขอบคุณเด้อจ้าที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณหลายหลาย ว่างหั้นสองร้อยกว่าคน เดี๋ยวนี้เหลือยี่สิบแปด ยี่สิบเอ็ด
อาสามสอง
<laughs> ขอบคุณที่กดคอมเมนต์เด้อจ้า
นี่นูนหันนั่นหันไปเล่น TikTok แล้ว บ่ค่อยเล่นเฟซแล้ว
<laughs> <coughs> มื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ PAKO GAI พาเลาะ
ลงไป
แล้วแต่สิสมโอกาสสิไปทางใด ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า